สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตตลาด ของประจำวันที่ สิบเก้า นะหลังจากตลาดบ้านเราก็คือปิดไปเมื่อวันนี้นะ วันนี้ก็คือตลาดบ้านเราก็คือปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะบวกมา เจ็ดจุดสามสาม บวกมา ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะโดยที่ดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราก็คือเซ็ตเนี่ยทำไฮที่บริเวณ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง และไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งสี่ห้าแปดจุดเก้าหนึ่ง นั่นเอง วันนี้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสี่จุดเก้าหก ล้านบาทนั่นเอง โดยมี หุ้นที่ขึ้นอยู่ สามร้อยสามสิบ หลักทรัพย์ และลงอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หลักทรัพย์ และไม่มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลักทรัพย์นั่นเอง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพมูลค่าการซื้อขายตามกลุ่มนักลงทุนนะของประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนั่นเอง วันนี้สถาบันในประเทศก็คือซื้อไปอยู่ หกร้อย เอ่อ ซื้อสุทธิอยู่ หกร้อยแปดสิบแปด ล้าน ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็คือพอร์ตโบรกเกอร์เนี่ยก็ซื้อ หกร้อยหกสิบสี่ ล้าน ส่วนนักลงทุนในประเทศขายอยู่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้าน แล้วก็นักลงทุนในประเทศก็ขายอยู่ แปดร้อยแปดสิบแปด ล้าน ก็ หุ้นขึ้นรายย่อยก็ขายตามอีกตามเคยนะครับ ส่วนหุ้นลงก็อย่าลืมซื้อกันเหมือนเดิมนะ โอเค ไปดูกันต่อ อ่า อันนี้ก็คือเป็นภาพเซตที่เราคุยกันไปเมื่อวานเนะก็คือบริเวณแนวรับสำคัญก็คือบริเวณ หนึ่งสี่สี่สี่ หากไม่หลุดเนี่ย ยืนได้ก็ที่คุยกันไว้ว่ามีโอกาสลุ้นดีดขึ้นไป แถวบริเวณ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ ซึ่งวันนี้ก็คือถือว่าทะลุ หนึ่งสี่หกศูนย์ ไปได้เลยนะ เดี๋ยวก็เลยจะมาลองตีกราฟฟิโบนัชชีใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือภาพฟิโบนัชชีที่ผมลองทดลองตีใหม่นะ ก็คือตอนนี้บริเวณแนวต้านที่สำคัญของ Set Index ก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งสี่หกสามจุดสี่ห้า นั่นเองนะ หากยืน หนึ่งสี่หกสาม ถ้าจำง่ายๆก็คือ ยืน หนึ่งสี่หกสี่ ได้ก็มีลุ้นขึ้นไปถึงบริเวณฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแถวๆบริเวณ หนึ่งสี่แปดศูนย์ โดยประมาณนั่นเองนะ กรอบของเซ็ตก็คือ หนึ่งสี่หกศูนย์ ถึง หนึ่งสี่แปดศูนย์ แต่ถ้ายังยืน หนึ่งสี่หกสี่ ไม่ได้ก็ยังไม่สามารถไป หนึ่งสี่แปดศูนย์ ได้นะ ก็ต้องพักลงมาก่อน โดยจุดพักตัวที่สำคัญเนี่ยไม่ควรหลุด หนึ่งสี่ห้าศูนย์ แล้วนะ หากหลุด หนึ่งสี่ห้าศูนย์ อาจจะต้องไหลย้อนลงมาอีกแถวแถว หนึ่งสี่สี่ศูนย์ กับ หนึ่งสี่สามศูนย์ อีกครั้งเนอะ ตอนนี้หากใครจะเล่น Set Index เดี๋ยวเราไปดูลองดูกราฟกัน อ่า สำหรับใครที่เล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็คือ เอช ห้าศูนย์ แซด สองสี่ นะ วันนี้ก็คือปิดไปที่ เก้า ร้อยสี่สิบห้าจุดสอง จุดนะ บวกมา สี่จุดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เอช ห้าสิบ แซด ยี่สิบสี่ เนี่ยทำ high ที่บริเวณ เก้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้า และทำ low ที่บริเวณ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสาม นั่นเองนะ Theory Price อยู่ที่ เก้าสี่สี่จุดสองหนึ่ง ส่วน Basic ก็อยู่ที่บวกอยู่ ศูนย์จุดสามศูนย์ จุดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟของ เอช ห้าสิบ แซด ยี่สิบสี่ กัน อ่า อันนี้คือกราฟ Fibonacci ที่ลองตีมาเนอะ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ จากที่ลองตีเนี่ยตอนนี้เอ่อ เอช ห้าสิบ แซด ยี่สิบสี่ เนี่ยคือติดแนวต้านที่สำคัญคือ เก้าสี่ห้าจุดหก นั่นเองนะ หากผ่านไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น Fibonacci หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือแถวแถว เก้าห้าเจ็ดจุดเจ็ด นั่นเอง แต่หากยืน เก้าสี่ห้าจุดหก ไม่ได้ก็น่าจะต้องย้อนพักฐานลงมานะ โดยการย้อนพักฐานเนี่ยไม่ควรหลุดบริเวณ เก้าสามห้า นั่นเองนะ โดยประมาณ หากหลุด เก้าสามห้า ฝั่ง short จะได้เปรียบทันที คือตอนเนี้ยใครจะ short ก็ต้องกำหนดจุด stop loss ไว้ตรงบริเวณ เก้าสี่ห้าจุดหก นะ อันนี้คือ เดาล้วนๆนะ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดู คือฝั่ง long จะกลับมาได้เปรียบก็ต่อเมื่อเซตทะลุ เก้าสี่ห้าจุดหก นั่นเอง หากทะลุ เก้าสี่หก ไม่ได้ฝั่ง short ยังคงได้เปรียบนะครับผม ต่อมาก็เป็น Most Active Value นะ Most Active Value ก็คือตัวแรกเลย CCET นะ วันนี้ปิดไปที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ EA เป็นอันดับสองคืออยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ อันดับสาม BH บำรุงราษฎร์คือปิดไปที่ สองร้อยเก้า บาท Delta ปิดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ห้าสิบ ตังค์ อันดับที่ห้า PTTEP ปิดไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ ตังค์ และอันดับที่หกอยู่ที่คือ เอ โอ ที ปิดไปที่ หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ก็เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนอะคือ ซี ซี อี ที ก็คือ Calcom Electronic นะ วันนี้ปิดไปที่ แปด บาท เจ็ดสิบ ตังค์ ลดลงไป หนึ่ง บาท ห้า สตางค์ ลบไป สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ CCET ทำ high ที่บริเวณ สิบ บาท และทำ low ที่บริเวณ แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะ โดยราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี สี่สิบสามจุดห้าห้า เท่า Price per Book สามจุดหกเก้า เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูกราฟกัน อ่ากราฟ CCET ก็อย่างที่คุยกันไปเมื่อวานนะ เพราะเมื่อวาน CCET ก็คือติดอ่า Most Active Value มาเหมือนกันนะ ก็คือจุด Stop Loss คือ เก้าจุดหกห้า นั่นเองนะ ที่คุยกันไปเมื่อวาน ซึ่งวันนี้พอหลุด เก้าจุดหกห้า ก็ไหลยาวเลย ตอนนี้คือจุด Stop Loss ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ แปดจุดห้าศูนย์ นะ หากหลุดก็อาจจะไหลลงไปถึงถึงแถวแถว แปดบาท ห้า สตางค์หรือ แปด บาทนั่นเอง แต่หาก CCET จะกลับฝั่ง ลองจะได้เปรียบอีกทีหนึ่งก็คือก็ต่อเมื่อทะลุ เก้าจุดหกห้า นั่นเองนะ หากยังทะลุไม่ได้ก็ยังไปไม่ได้นั่นเอง ก็ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าตัวถัดมาก็ อี เอ นะมันก็ไม่ได้ติด Most Active Value มานานแล้ว ก็เพิ่งจะกลับมาติดใหม่ก็เป็น อี เอ คือ Energy Absolute นะ วันนี้ปิดไปที่หกบาทสี่สิบ บวก ศูนย์จุดหก บวกมา สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ อี เอ ทำ High ที่ หกจุดแปดห้า และทำ Low ห้าจุดเก้าห้า เนอะโดยราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี เจ็ดจุดแปดแปด เท่า Price per Book ศูนย์จุดหกสอง เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูกราฟกัน อ่ากราฟ อี เอ ก็คือแนวต้านที่สำคัญของ อี เอ ก็คือ หกจุดห้าห้า เนอะหากผ่านได้ก็มีโอกาสไปทดสอบ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือแถวๆบริเวณ เจ็ดจุดสองห้า แต่ยังแต่หากยังผ่าน หกจุดห้าห้า ไม่ได้ก็ยังต้องพักฐานต่อนะครับผม ก็ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ก็คือแนวต้านสำคัญก็คือ หกจุดห้าห้า นั่นเองนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น BH บำรุงราษฎร์ในวันนี้ก็ปิดไปที่ สองร้อยเก้า บาท บวกมา สาม บาท บวก หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ วันนี้บำรุงราษฎร์ทำ high ที่ สองร้อยสิบห้า และทำ low ที่บริเวณ สองร้อยหก ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ เท่า และ Price per Book หกจุดห้าหนึ่ง เท่า Dividend Yield อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูกราฟกัน กราฟบำรุงราษฎร์ก็คือดูจุด stop loss ที่สำคัญของบำรุงราษฎร์ก็คือ หากยืนเหนือ สองร้อยสี่ บาทได้ก็ยังมีลุ้น rebound ได้นะ หากหลุด สองร้อยสี่ บาท ใครมีอยู่ก็ควร stop loss เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นพี่เดลนะวันนี้ก็คือเป็นตัวประคองตลาดอยู่เหมือนกันเดลต้าภาคเช้าเนี่ยก็คืออ่าวันนี้ปิดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทห้าสิบ บวกมา หนึ่ง บาทนะบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ให้เดลต้าไปทำ high ที่บริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และทำ low ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี เก้าสิบหกจุดศูนย์สี่ เท่า Price per Book ยี่สิบหกจุดเจ็ดสาม เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูกราฟกันอ่ากราฟพี่เดลก็อย่างที่บอกเลยนะ ก็คือตอนนี้เล่นอยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งวันนี้ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่ผ่านนะ ตอนนี้ก็คือคงเล่นในกรอบนี้เดลต้าจุด stop loss ที่สำคัญคือบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นั่นเอง หากหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ อาจจะลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง หาก หนึ่งร้อยห้าสิบ รับไม่อยู่ก็อาจจะลงมาอีกนะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทโดยประมาณ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าเวลาไม่น่าจะพอก็คืออ่ะเป็นตัวสุดท้ายก็แล้วกันเนะของพี่เทพ พี่เทพวันนี้ก็ปิดไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์บวกมา สี่ บาท บวก สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ พี่เทพก็คือ PTTEP ทำ high ที่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า และทำ low ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ ราคาปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ หกจุดสี่สอง เท่า Price per Book อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ เจ็ จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูกราฟกันอ่ากราฟ PTTEP เนี่ยวันนี้ก็คือเบรกขึ้นมาชนเส้น Fibo หนึ่งร้อย เอ่อ ศูนย์ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคือที่บริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คือ PTTEP ตอนนี้จุด stop loss ที่สำคัญของเขาก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองนะหากไม่หลุดก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทได้หากใครมีทุนต่ำแล้วไม่หลุดหนึ่งร้อยยี่สิบอยากจะถือยาวก็ตามสะดวกวันนี้ก็ไปอัปเดตประมาณนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย